Antivirus หรือโปรแกรมป้องกันไวรัส ยังจำเป็นสำหรับองค์กรอยู่ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แม้ว่าเราจะคิดว่าแค่ใช้ระบบรักษาความปลอดภัยอื่นๆ ก็เพียงพอแล้ว แต่ไวรัสและมัลแวร์ยังคงเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อาจส่งผลกระทบต่อองค์กรในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขโมยข้อมูล การสูญเสียทรัพย์สินทางปัญญา หรือการโจมตีทางไซเบอร์ โปรแกรมป้องกันไวรัสยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามเหล่านี้ โดยเฉพาะโปรแกรมที่มีความสามารถในการตรวจจับและป้องกันภัยคุกคามที่มีการพัฒนาใหม่ๆ อย่างโปรแกรม Bitdefender หรือโปรแกรม Kaspersky ที่ช่วยปกป้ององค์กรจากมัลแวร์และภัยคุกคามต่างๆ ทั้งสองโปรแกรมนี้นะคะ มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการตรวจจับมัลแวร์ขั้นสูง และการป้องกันการโจมตีจากแรนซัมแวร์ แต่มีความแตกต่างในด้านเทคโนโลยีและฟีเจอร์ Bitdefender โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Cloud-based ที่ลดภาระการทำงานของอุปกรณ์ และยังสามารถป้องกันภัยคุกคามใหม่ๆ เช่นแรนซัมแวร์และการโจมตีที่ซับซ้อน นอกจากนี้นะคะ Bitdefender ยังมีจุดแข็งในการป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบได้อย่างแม่นยำ ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ และ Deep Learning เพื่อช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ทำให้โปรแกรมสามารถตรวจจับภัยคุกคามใหม่ๆ รองรับการใช้งานบน Windows Mac โอ เอส และอุปกรณ์มือถือ ในขณะที่ Kaspersky นะคะ มีความเชี่ยวชาญในการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์อย่างครอบคลุม ด้วยเทคโนโลยี Network Attack Blocker ที่ปกป้องการโจมตีผ่านเครือข่าย และ Behavioral Detection สามารถตรวจจับพฤติกรรมของมัลแวร์ที่พยายามหลบเลี่ยงการตรวจจับนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังมี Real Time Protection ที่ปกป้องอุปกรณ์ของคุณจากไวรัสและมัลแวร์ทันทีที่พบ และ Secure Online Transaction ที่ทำให้การทำธุรกรรมออนไลน์ของคุณปลอดภัยจากการโจมตี ไม่ว่าองค์กรของคุณจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ โปรแกรมป้องกันไวรัสยังคงเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความปลอดภัยให้กับข้อมูลในองค์กร เพราะไวรัสและมัลแวร์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเลือกใช้โปรแกรม Antivirus ที่มีประสิทธิภาพ ยังคงเป็นวิธีที่ง่ายในการป้องกันข้อมูล หากคุณสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับโปรแกรม Bitdefender หรือ Kaspersky ติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ mailmaster dot co dot th หรือแอดไลน์มาได้ที่ at mailmasterinfo.